สวัสดีครับ วันนี้ต้องพัทนีนะครับจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวนี้นะครับ หลายคนอาจจะรู้ข่าวแล้วหรือยังไม่รู้ข่าวนะครับ เพราะว่าตอนนี้สำหรับทีมสาวสหรัฐนะครับ ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าผู้ฝึกสอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับคาชคีไลไม่ได้อยู่กับทีมต่อแล้ว เรื่องราวอันนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกับต้องพัทนีได้เลยครับ แน่นอนว่าพอได้ยินแบบนี้นะครับ หลายคนก็ต้องบอกว่าใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะครับเพราะว่าคาชคีไลเองเนี่ยเป็นคนที่คุมทัพคุมทีมนะครับสาวสหรัฐชุดนี้เนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันเก้า เริ่มต้นเป็นในฐานะผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนะครับ ก่อนจะก้าวมาเป็นเฮดโค้ชเนี่ยในปี สองพันสิบสาม นะครับ และต้องบอกว่าคาชคีไลเองเนี่ยสามารถสร้างความสำเร็จให้กับทีมสาวสหรัฐได้อย่างมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคว้าแชมป์โลกในปี สองพันสิบสี่ นะครับ รวมถึงคว้าแชมป์วอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกถึง สาม สมัยซ้อนนะครับ ในปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า และปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ต้องเรียกว่าโอ้โหคว้าได้ สาม สมัยแบบรวดเร็วเหมือนกันนะครับ รวมถึงเหรียญโอลิมปิกเนี่ยคาชคีไลคนนี้นะครับ ก็พาทีมสาวสหรัฐเนี่ยต้องใช้คำว่าคว้ามาทุกเหรียญจริงๆนะครับ ประสบความสำเร็จที่สุดคือที่โตเกียวครับ สามารถคว้าเหรียญทองได้นะครับ ในขณะที่ปารีสครั้งล่าสุดนะครับ ก็คว้าเหรียญเงินมาและย้อนกลับไปในริโอเดจาเนโรครับเขาพาทีมคว้าเหรียญทองแดงมาได้นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่านอกจากเขาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมสาวสหรัฐที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับคาชคีไลเองเนี่ยในฐานะนักกีฬาวอลเลย์บอลนะครับหลายคนอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามนะครับ เจ้าตัวเนี่ยสามารถนะครับคว้าแชมป์หรือว่าคว้าเหรียญทองนะครับในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกได้ทั้งประเภทในร่มและชายหาดเลยนะครับในฐานะผู้เล่นเนี่ยวอลเลย์บอลชายในร่มเนี่ยเจ้าตัวสามารถคว้าแชมป์ได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับและปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หลังจากนั้นปี หนึ่งเก้าเก้าหก ที่แอตแลนตานะครับเจ้าตัวเลือกที่จะไปเล่นนะครับในวอลเลย์บอลชายหาดและก็คว้าเหรียญทองได้อีกนะครับต้องบอกว่าคาชคีไลเก่งจริงๆนะครับแต่ถามว่าออกไปแล้วเนี่ยคาชคีไลจะไปทำอะไรนะครับเจ้าตัวไม่ได้หนีไปไหนนะครับก็ยังคงคุมทีมชาติสหรัฐเพียงแต่ว่าย้ายไปคุมทีมชายแทนที่ของจอห์นสเปโร่นั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามองว่าจอห์นสเปโร่เองถูกขยับหน้าที่ไปแล้วนะครับ โดยจอห์นสเปโร่นะครับกุนซือหรือว่าเฮดโค้ชของทีมชายสหรัฐเองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาได้ขึ้นไปดำรงตำแหน่งประธานนะครับและผู้บริหารของ ยู เอส เอ Volleyball หรือว่าสมาคมวอลเลย์บอลของสหรัฐนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นเหตุผลนะครับที่คาชคีไลจะต้องย้ายไปคุมทีมชายเพื่อให้ทีมชายประสบความสำเร็จบ้างนะครับเพราะว่าจอห์นสเปโร่เนี่ยล่าสุดพาทีมชายคว้าเหรียญทองแดงได้ในปารีสเกมนะครับก็ต้องคอยดูติดตามต่อไปครับว่าหลังจากนี้นะครับทีมสาวสหรัฐจะมีใครเข้ามาคุมทัพคุมทีมแทนทางด้านของคาชคีไลแต่ตอนนี้เนี่ยคนที่ว่างงานพอมีอยู่นะครับหนึ่งคนที่มองว่าน่าจะเข้าแคนดิเดตนะครับอาจจะเป็นจูนี่กุยเดติก็เป็นได้นะครับก็เดี๋ยวคอยติดตามครับว่าทีมสาวสหรัฐในปีหน้าสุดท้ายแล้วนะครับใครจะได้มาคุมทัพคุมทีมสาวสหรัฐในปี สอง พันยี่สิบห้า คอยติดตามให้ดี อย่าลืม ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกดหัวใจให้กับต้องพัทนีย์ด้วยนะครับ มีเรื่องราวดีๆนำมาอัปเดตแน่นอนทั้งวงการวอลเลย์บอลและฟุตบอลนะครับ ติดตามกันได้และขอบคุณเคลียร์เมนด้วยนะครับ